เป็นมื้อเช้ากับชากาแฟก็ได้ค่ะ หน้าตาดีแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมปังหน้าครีมชีสข้าวโพด ทำกินเองง่ายๆ เอาไปอบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้คือยังไม่อบ ทานแบบไม่อบก็ได้ ด้วยวิธีทำครีมชีสสูตรง่ายๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
เตรียมนมสด ห้าร้อย มิลลิลิตร และก็ข้าวโพดหั่น หนึ่งฝักนะคะ ใส่ในหม้อตั้งไฟกลางๆ แล้วคนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชา หรือน้ำสต๊อกไก่ก็ได้ค่ะ และเนยเค็ม หนึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้ายนะคะ ใส่แผ่นชีสแบบนี้ค่ะ ชีสที่ใส่แซนด์วิชนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วคนให้ทุกอย่างละลายทั่วกันนะคะ ปรุงรสง่ายๆ ด้วยพริกไทยป่นแบบนี้ เป็นพริกไทยป่น พริกไทยดำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยนะคะ คนให้แผ่นชีสละลายและเครื่องปรุงทุกอย่างคลุกเคล้าทั่วแล้ว เจ๊ปานจะใส่น้ำข้าวโพดแบบนี้ค่ะ ใช้แป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะ และผสมน้ำเปล่าเล็กน้อย ใส่ลงไปในครีมได้เลยนะคะ ตอนนี้ครีมชีสก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปด้วยยิ่งหอมเลยค่ะเพื่อนๆ
เจ๊ปานก็รอให้เย็นนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในกล่องแบบนี้ เวลาอยากจะทานนะคะ ก็เอามาทาขนมปังเลย ทำทานเองใส่เยอะๆเลยค่ะ สูตรนี้เอาไปใส่เป็นพวกพายข้าวโพด เป็นไส้ต่างๆ ขนมปังได้เลยนะคะ อร่อยมากๆ หรือว่าจะทานเป็นซุปครีมข้น ร้อนๆ เป็นซุปข้าวโพดก็ได้ค่ะ แล้วนำมาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน จะเป็นหม้ออบลมร้อน หรือเตาอบ หรือว่าเอาไปจี่ในกระทะก็ได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ อบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ อื้อหือ น่ากินมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ อยากทานก็เอามาทา ใส่ขนมปัง แล้วก็นำไปอบ อันนี้คือผลงานที่อบแล้ว น่าทานมากๆ ชีสไม่ไหม้เยิ้มๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หอมอร่อยมาก อร่อยทำง่าย ทานเล่นหรือทานเป็นมื้อเช้ากับชากาแฟก็ได้ค่ะ หน้าตาดีแบบนี้ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ